สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาวัดปู่เททองนะครับ มื้อนี้ก็สิได้เขียนรายชื่อรายเสียงนะครับเนาะ ลงให้พี่น้องเอฟซีที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะ สาธุ สาธุกับทุกท่านที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะ ครับผม ไปฟังเสี่ยเอกกันครับ สวัสดีครับ เจ้วันมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันเอฟซีที่เพิ่นนั่นฝากมาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ลงแผ่นทองนะครับเนาะ รายชื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ ร่วมสร้างไปนำกันนะครับ สร้างโบสถ์นะครับเนาะ เจ้วันกำลังเอาลงให้นะครับเด้อ แผ่นทอง ลงจารึกไว้ให้พี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ
เอาเสาเดียวเลยนะคะเนาะ
สองรถ สองดีกว่า
เสาพุ้นนำครับผม <laughs> แฮงเหมือน
ค่ะ ได้เนาะค่ะ
ครับผม
แผ่นจะเหยียบมันสิพลิก
มันสิพาพลิกลง
ความสินความ
แฮงผู้น้อย
แฮงผู้น้อยอยู่
ต้องใส่คู่กันพอดี ใส่นี่ก็บ่ได้ สิได้เป็นคู่บารมี
คู่บารมี
ร่ำรวย
ครับ มาเลย
ส่งมามีบ้านมีซองกันทุกคน มีรถมีลา
บนล่างจ้ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ครับผม เต็มเต็มครับงวดนี้ งวดนี้จัดเต็มครับ
มื้อแรกสิมาลากยามไส้
นี่ครับ เฮ็ดให้เรียบร้อยเด้อครับเด้อ พี่น้องเอฟซีครับผม ครับ บัดนี้ก็ไปเบิ่งเตรียมตัวนางรำนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ พี่น้องเอฟซีครับผม
เสียงจังเลย
เป็นเตรียมพิธีนะครับ เตรียมพิธีไปนำกันนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 นะครับเนาะ แต่ปู่พระสังกัจจายน์มา 18 องค์นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ
ข้อยฝันเมื่อคืนข้อยจะสิซื้อตัวใด
ฝันว่าไง
ข้อยฝันว่าข้อยเล่นไฮโล
โอ้โห
ข้อยเสียไฮโลแม่
เสียไฮโล มันสิเป็นตัวใดล่ะบัดนี้ ความฝัน
เป็นความฝันของเสี่ยต้อยนะคะเนาะ แล้วฝันค่ะ
สิตีเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเอฟซี เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ ครับ เลขที่มักก็มี
ค่ะสวัสดีค่ะ
81 นะครับ 81 กับ 21 81 21 แล้วก็ 50 นะครับเนาะ เป็นความสูงนะครับ ความสูง 5.50 นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน
เมื่อยามคิดผิด
เป็นการเตรียมการนะครับเนาะ
จะได้
รำให้ปู่ รำถวายปู่นะครับเนาะ เฮ็ดพิธี
แต่ต้องเผลอกายและ
หลังจากที่เอาแผ่นทองลงไปนะครับเนาะ
ไม่มีสิทธิ์ให้ใคร มันอยู่ที่ใจของเราคนเขาประณาม เหมือนเป็นคนบ้า
เลข 90
บ่ยอมถอนตัว
บรรยากาศนะครับ
คนที่มีครอบครัว ลูกสองน้องต้องอับอาย ผัวเอ้ยผัวเกิน เขามีส่วนเกินหัวใจ เจ็บอยู่ข้างใน หัวใจที่มันระกำ เจ็บนี้สิจำ แต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ ฮู้ว่าเขามีเจ้าของ เราต้องหลงผิด มีสิทธิ์แค่ตัวสำรอง ผัวเพิ่นลูกสอง เราต้องเจ็บตัวทำใจ ถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่น เขาสร้างครอบครัวด้วยกัน เท่านั้นก็ส่วนเกิน สิ่งที่เขาให้ได้รับและได้
<laughs> สิหงายลงหั่น
ที่บังเอิญ ส่วนเกินหัวใจ
สามเจ้า
เอาสาม
พิธีไปนำกันนะครับเนาะ เฮ็ดพิธีใหญ่นี่
สร้างวัดให้มันแล้ว สร้างประตูโค้งให้มันแล้วเด้อปู่เด้อ วันนี้ไปจุดเทียนนี่หั่นบ่
ครับผม จุดเทียน จุดเทียน
ไปทางคุณบัดนี้
ครับผม
อันนี้พระสังกัจจายน์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คนเรามาบอกกล่าวทั้งนั้น
ครับผม
เป็นบาปทางใจ
น้ำลำกำลังเตรียมพร้อมนะครับเนาะ
มีเจ้าของ
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะพี่น้อง
เราต้องหลงผิด มีสิทธิ์แค่ตัวสำรอง ผัวเพิ่นลูกสอง เราต้อง ตัวทำใจ ถึงบ้าแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่น เขาสร้างครอบครัวด้วยกัน เขานั้นก็เพียงส่วนเกิน สิ่งที่เขาให้ได้รับและได้เผชิญ ส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัว
เก่าเลย 12
ได้ตั้งถูกว่าแม่
อนันตเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งพายามฮ้อน ขอรำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่
กำลังเริ่มพิธีนะครับพี่น้องเอฟซีครับผม อย่าลืมตัวเลขนะครับ 8118 จัดเลยพี่น้องเอฟซีครับผม
สิมาลำบอกแจ้ง
จัดด่วนนะครับเนาะ
องค์นาคโค ผู้ที่ครอง
เอาสิได้โชคหมานนำกัน
สืบนานมาแล้ว
เสี่ยก็ได้ขอให้พี่น้องเอฟซีนะครับ ให้ร่ำๆรวยๆไปนำกันนะครับเนาะ ที่ร่วมบุญกับเสี่ยเอกเข้ามานะครับเนาะ
คืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาคโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าอยู่
เป็นการเตรียมการนะครับเนาะ เอฟซี ก่อนที่รำถวายปู่นะครับเนาะ
เตรียมหมากไม้คารวะ
อย่าลืมตัวเลขนะครับ ซื้อให้ได้นะครับพี่น้องเอฟซีครับผม ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ
โอวาบายศรีปู่นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บา ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมา ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมเปี่ยมทั้งองค์ ขอให้ได้
ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เสี่ยเอกนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ